ตรวจคอเลสเตอรอลในเลือดเกิน สองร้อย อันตรายหรือเปล่าและต้องกินยาไหม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ดีอยู่แล้วว่าปริมาณคอเลสเตอรอลที่สูงมากเกินไปในกระแสเลือด ส่งผลให้คนไข้มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตามมา ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนว่าคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดนั้นมันมีอยู่ด้วยกัน สอง ประเภท ก็คือ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลและ สอง คือ เอช ดี แอล คอเลสเตอรอล แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลคือไขมันตัวร้าย ยิ่งมีมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆตามมาได้ ส่วน เอช ดี แอล คอเลสเตอรอลจะเป็นเหมือนพระเอกที่อยู่ในร่างกายของเรา เอช ดี แอล ยิ่งมีมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งปลอดภัยค่ะ ฉะนั้นค่ะ เวลาที่เราตรวจคอเลสเตอรอลออกมา เราจะต้องมาดูหน่วยย่อยว่าคอเลสเตอรอลที่เกินจาก สองร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตรนั้นเกิดจาก เอช ดี แอล ตัวดี หรือเกิดจาก แอล ดี แอล ตัวร้าย เคสนี้ค่ะ คนไข้ตรวจคอเลสเตอรอลได้ สองร้อยห้าสิบแปด แต่พอมาดูจริงๆ เอช ดี แอล ของคนไข้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง แต่ แอล ดี แอล ตัวร้ายมีเพียง หนึ่งร้อยสิบสี่ เท่านั้น การคำนวณ total cholesterol ในร่างกายเท่ากับ แอล ดี แอล บวกกับ เอช ดี แอล แล้วก็บวกกับไตรกลีเซอไรด์หาร ห้า ค่ะ ดังนั้นในเคสนี้ คนไข้มีภาวะคอเลสเตอรอลสูงกว่า สองร้อย ก็จริง แต่ไม่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ เพราะคอเลสเตอรอลที่เกินกว่า สองร้อย นั้นเกิดจาก เอช ดี แอล ตัวดี ถ้าคนไข้ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอย่างเช่น มีภาวะความดันโลหิตสูง คนไข้เป็นเบาหวาน อายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า หรือมีพันธุกรรมสายตรงที่เสียชีวิตด้วยโรคหลอดเลือดหัวใจ เคสนี้ไม่มีความจำเป็นในการที่จะต้องทานยาในกลุ่มสแตตินเพื่อลด แอล ดี แอล ค่ะแต่ถ้าคนไข้เคสนี้มีความกังวลว่า แอล ดี แอล ที่ตรวจมาได้สูงเกินกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตร ลดาแนะนำว่าให้คนไข้ลองไปตรวจเป็น Direct แอล ดี แอล เพราะค่า แอล ดี แอล โดยส่วนใหญ่ที่เราได้รับมานั้นมักจะเป็นค่าที่ได้จากการคำนวณค่ะ ซึ่งถ้าไตรกลีเซอไรด์ของคนไข้ต่ำกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตร หรือสูงมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัม per เดซิลิตร ค่า แอล ดี แอล ที่ได้จากการคำนวณจะมีความคลาดเคลื่อนสำหรับเคสนี้ที่คนไข้ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยง ลดาคิดว่าไม่ได้มีข้อบ่งชี้ที่จะต้องทานยาในกลุ่มสแตติน เพราะการทานยาในกลุ่มสแตตินก็จะมีผลข้างเคียงในการทานยาตามมา อย่างเช่นการปวดกล้ามเนื้อหรือว่าส่งผลต่อการทำงานของตับ ลดาก็ไม่แนะนำให้เราทานยาเกินกว่าความจำเป็นที่ร่างกายควรจะได้รับค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ลดาก็อยากให้กดไลค์กดแชร์ และถ้าเกิดใครไปตรวจค่าเลือดแล้ว มีตัวไหนที่ต่ำ มีตัวไหนที่สูง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยในคลิปนี้ หรือสามารถส่งค่าแลบเข้ามาใน direct message แล้วก็มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันกับ Lada's Pharmacy ยาฝากชีวิตเราไว้กับยา สวัสดีค่ะ